อยู่กับ Vios นะครับ คันนี้ทำการ flushing แอร์พร้อมล้างแอร์ไม่ถอดตู้ฮะ ตอนนี้ทดสอบระบบนะครับ หลังจากที่เรานะครับจัดการระบบเรียบร้อยทดสอบระบบนะฮะ มาดูนะฮะทดสอบระบบดูเกจนะครับ ขึ้นปกติแบบนี้ฮะ มาดูกันหน่อยฮะ ของเดิมนะครับฮะนี่ของเดิมนะฮะ น้ำมันคอมเก่านะครับ มี สองมิลลิลิตร ตัวบนนะครับ นี่ฮะน้ำยาเก่านะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับมาดูนะฮะ vacuum สามสิบ นาทีนะครับ vacuum test แสดงว่าไม่รั่วนะครับ นี่ฮะ oil ใหม่นะครับ น้ำมันคอมใหม่ที่ใส่เข้าไปนะครับ สิบมิลลิลิตร นะครับ นี่สารเช็ครั่ว สอง โดสนะฮะ แปดมิลลิลิตร แล้วก็น้ำยาที่ใส่เข้าไปใหม่นะครับ สามร้อยเก้าสิบ กรัมฮะทำวันที่ สาม เดือนหนึ่งนะฮะ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ อันนี้เป็น report ที่ลูกค้าสามารถเก็บไว้ได้นะครับ มี report ให้แบบนี้เลยนะฮะ เย็นฉ่ำนะครับ เย็นฉ่ำแน่นอนนะฮะ อันนี้ล้างแอร์นะครับ คันนี้ก็ล้างแอร์ไม่ถอดตู้กับ flushing แอร์นะครับ นี่ขั้นตอนการ flushing แอร์นะครับกำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะด้านในนะฮะกันหน่อยว่าทดสอบด้วยเครื่องวัดลมนะครับ พร้อมกับเช็คอุณหภูมิได้เท่าไหร่กันแน่นะครับเปิดลมสุดเลยนะฮะ ลอง test ดูนะครับ ความเร็วลมนะฮะระดับ ยี่สิบสอง นะครับอ่ะมาดูฮะ เดี๋ยวปรับใหม่ให้ดูนะ ขึ้นมานะครับ ความเร็วลมอยู่ ยี่สิบสี่ นะฮะ ยี่สิบสี่ ความเร็วลมนะฮะ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ อุณหภูมิอยู่ประมาณ สิบเจ็ด นะฮะ ลงมานะฮะ สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่ flushing เฉยๆนะครับ ยังไม่ล้างแอร์ไม่ถอดตู้ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างแอร์ไม่ถอดตู้นะครับ จะเปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่พร้อมกับอบโอโซนแล้วมา test อุณหภูมิกับความเร็วลมอีกทีครับ